สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Reign of Kings อีกแล้วนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิป ไม่ค่อยว่างเลยสิ เน็ตไม่อำนวย ตั้งแต่ผมเล่นมา 12 ชั่วโมงเต็มๆนะฮะ ผมก็ได้มาเท่านี้ มีผู้สนับสนุนใจดีช่วยผมสร้างบ้านอะไรแบบนี้ด้วย ให้ของผมด้วย ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ให้ของผมทุกคนเลย ตอนนี้ผมกำลังต้องการหินอย่างมากนะครับ จะขยายบ้านของผม คงจะไม่มีใครแย่งสโตนผมนะ <laughs> เหมือนข้างล่างจะยังไม่โดน นึกว่าโดน ผมว่าตัวนี้น่าจะ เนี่ย ไอ้ที่ขุดตัวนี้ชอบมากเลย ขุดเร็วดีนะ เพิ่งขุดเสร็จ เอามา เราจะวิ่งไปขุดไอรอนนี่ ว่าน่าจะยังไม่ขุด ทำพวกรั้วก่อน ต้องการหินอย่างมากเลย ใครใจดีก็ ผมขอหินเลยนะ <laughs> นะฮะ หลังจากที่ผมไปเล่นไป12ชั่วโมงแหละ บ้านผมก็มาแล้วนะ บ้านที่ทุกคนช่วยหาของให้ผม ช่วยบริจาคของให้ผม โอ้ ผมก็ทำได้เท่านี้จริงๆอะตอนนี้ ผมกำลังจะเร่งสร้างให้เสร็จนะ เดี๋ยวมารอดูบ้านผมเลย ผมจะนิมนต์พระมาสวด ตอนนี้ผมกำลังจะคราฟประตู ตัวนี้น่าจะทนอยู่นะ ว่าคราฟก่อน มันเป็น หิน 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 หินนี่ คราฟหินนี่แหละ ได้เท่าไหร่ก็ไปขุดลงที 82 ชิ้น ยัง ไปวางนี่ตัวก่อนจะมืดอีกแล้วอ่ะ นี่ยังไม่ทำอะไรมากมายเลยจะมืดแล้ว วางประมาณนี้ นี่นะเฮ้ย เนี่ยประมาณนี้ เยี่ยม ประตูแห่ง บ้าน อยู่ดีไม่น่าเนี่ย <laughs> เราหินกัน เดี๋ยวรั้วไม่เสร็จนี้ผม สวย เพราะผมจำเป็นต้องใช้มากรั้วเนี่ย ถึงผมจะอยู่คนเดียวนะ ผมก็สู้ใครไม่เป็นครับ <laughs> นี่ไง มาเริ่ม แต่งแต้มสีสันรั้วเลย เอาบันไดมาใส่ดีไหม เนี่ย ทำรั้ว เพราะว่า คงมีใคร จะเตรียมเครื่องยิงหินบ้านผมแน่นอนเนี่ยผมดูละดูจากสภาพแล้ว เพราะฉะนั้นนะผม มั่นใจแล้วว่า ผมต้องตีรั้วเพิ่ม รักชีวิตบ้านผมเนี่ย นะตีรั้วเพิ่ม ไม่ใช่อะไรนะ กลัวเครื่องยิงหินนี้มาก ผมจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมก็ระวังนะคุณ ไม่ได้ฟังผิด ไม่ เริ่มตามจริงแล้ว ผม น่าใช้บ้าน ที่ดูดีขึ้น เครื่องยิงหินนี่เป็นภัยต่อบ้านมากผมดูนะ ไปหมด ประตูเพื่อน โดดเข้าบ้าน มองไม่เห็น ต้องปิดนะฮะต้องปิด ไม่ไว้ใจใครแล้ว ผมจะค่อยๆฟาร์มก็ พยายามเล่นสุดชีวิตนะคุณ ผมจะต้องมั่นใจได้ว่าบ้านผมเนี่ยจะไม่โดน ใครเข้าตี <laughs> วางผิดอันโทษที <laughs> ตรงนี้ผมวางผิด ไอ้ผมว่าหินมัน ลดไปไหนเยอะ ครับ ที่วางพื้นนะ ไป เริ่มหรูขึ้นมาแล้ว มีแค่ประตูนะตอนนี้ แต่รั้วยังล้อมไม่ครบ แล้วจะมีประตูเพื่ออะไรเนี่ย ไหนวะ ไม่ลืมไอรอนนี้32 ชิ้น ต้องประหยัดนะช่วงนี้ งั้นผมจน แน่นอน อ๋อไหน เปิดตู้เจอแล้ว มาเร็วเร็วรีบโหลด ภารกิจต้องไปขุดหินอีกเนี่ย <laughs> มา รั้ว ได้ว่างเยี่ยม พอปุ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้ต้องมีเป็นดาบเป็นดาบไป ผมไม่ไว้ใจใครช่วงนี้ นี่กำลังเร่งสร้างกำแพง แล้วก็บ้านผมจะไว้ที่หลังก่อน เอากำแพงให้มัน สุดๆก่อนอะ ใครไม่มีเพื่อนเล่นก็สนใจมาดูแลบ้านผม ไม่ได้นะผมไม่ว่าอะไรนะแต่ ของที่หามาเนี่ยต้อง <laughs> เข้าส่วนกลางนะครับไม่ยุกยิกนะ เอาไปขุดหินต่อกัน เอาเดี๋ยวผมว่าเอาแบบนี้ก่อนเดี๋ยวรอดู part หน้าแล้วกันเนาะเพราะว่า part นี้เดี๋ยว ขอสร้างบ้านให้มันดูดีก่อนนะ อย่างเงี้ย งั้นเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับขอบคุณมากครับที่ให้การติดตามและรับชม Goodbye see you.